ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย พบกันเป็นประจำนะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีมีรอยยิ้มไม่มีปัญหา
ถูกต้อง
ครับผม
แต่ว่าต้องเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองนะครับเรื่องของบุคลิกเรื่องของการแต่งกายสำคัญอย่างคุณโก้เนี่ยโอ้โหชุดเป็นไง
ฮะ เห็นไหม เนี่ยเวลามาทำรายการอาหาร
นี่แมทหมดทั้งตัวเลยนะครับแมททั้งตัว
เดินไปดูเดินไปดู
ดู
เดินไปดู
โอ้โหเป็นไง
เห็นไหมกระดาษทิชชู่
แมททั้งตัว
กระดาษ
แมททั้งตัว
เวลาทำรายการอาหารก็มีกระดาษทิชชู่เหน็บไว้ด้วยเป็นคนที่พร้อมมาก
เนี่ยสมควรโดนเขารังแกก็ชอบไปว่าเขา
ไม่
จริงๆอ่ะเขาพกไว้เขามีเหตุผล
แอบเอามาเหน็บแอบเอามาเหน็บไม่
อ๋อแอบเอามาเหน็บด้วยอีกต่าง
เอาไปเน็บ
แอบไม่เหน็บไม่
หาก พูดทำไมขี้
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าทำรายการนี้แกล้งกันไปก็แกล้งกันมาตลอดมีอ้อเป็นคนเดียวที่ดีมาก
ใช่ฮะ
อ้อไม่ได้นั่นเลยอ้อไม่ได้แกล้งใครนะครับ
ครับ เอาแค่วางแผนครับผม
ถ้างั้นแสดงว่าอ้อเลวกว่าเพื่อนเลย
วันนี้มีของมาแจกไหม
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคล
โอ้
โอ้วันมงคล
เป็นวันที่ท่านจะได้รับความสุขใจอย่างยิ่งเพราะวันนี้ผมไปซื้อของมาแจกอีกแล้วครับ
ครับ ฮะ
อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครทั้งสิ้นเพราะว่าไม่ได้ขายของ
มันเราไม่ได้ขายของนะ เรามาแจก
แล้วไม่บอกยี่ห้อด้วยเพราะไปซื้อมาเอง
ใช่
ผมเดินทางไปถึงฝรั่งเศส
ฮะ
เยอรมัน
ฮะ
ออสเตรีย
ไม่นะ
ฮังการี
ไม่นะ
สวีเดน
ไปทำ
มาเจอในประเทศไทย
อ๋อพี่เดินทางไป
มา
เฮ้ย
ควานหา
คุณต้องฟังผมพูดให้จบก่อนคุณจะมาไม่นะไม่นะ
ใช่ใช่
ไม่นะ
ไม่ได้
ตกใจ
ผมได้เดินควานหามาทั่ว
ฮะ
พบว่าในประเทศไทยก็มี
มี
อ๋อ
ก็เลยซื้อ
แล้วจะไปทำไม
เครื่องนี้มาแจกครับวันนี้แจกเครื่องผสมอาหาร10
เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง
ครับ
แจกผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามา9 เครื่องครับแจกสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อย 1 เครื่อง
ครัวคุณต๋อย
เครื่อง
เครื่องละ
1,250 บาท
1,250 บาท
รวม10 เครื่องเป็นมูลค่า
12,500 บาท
12,500 บาท
นี่ซื้อเองเลย
จะทำให้ดูจะทำให้ดู
เหตุผลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องเล่านิดนึงก่อนว่าเหตุผลท่านโทรเลยนะในขณะที่ผมกำลังเล่าเบอร์เนี่ยท่านโทรไปเลยเหตุผลที่ผมต้องไปซื้อเครื่องนี้มาแจกเพราะตอนที่ผมอยู่ที่ชองอเลเซ่กันอยู่ที่ฝรั่งเศส
องอาลิเซ่ ที่ฝรั่งเศส
ไอ้ข้างบ้านผมมันก็ทำขนมกันอย่างนี้กินแล้วมันก็มีเครื่องนี้แล้วมันก็ว่าผมสองคนว่าจนจนจน ไม่มีเครื่องผสมอาหารเพราะพวกผมใช้มือไงใช้มือคลุกเอาคลุกเอาไม่ work ท่านผู้ชม ก็เลย เมื่อเห็นเขามีเราทำไงอะ
ต้องไปมีกับเขาบ้าง
เราทำไงเลยเราต้องไป
ทำไง
ซื้อ
ไม่เราก็ขโมยข้างบ้าน
ไม่ใช่อย่างนั้นคุณต้องไปซื้อ
อะไรเราซื้อดิ
วันนั้นซื้อเหรอ
เราซื้อมา
วันนั้นซื้อจริงๆเหรอ
เราซื้อมาดู
เราซื้อมาดูเครื่องครับท่านผู้ชม
ง่ายๆเลย
เพราะฉะนั้น10 เครื่องเอาไปเลยนะครับเป็นเครื่องผสมอาหารท่านผู้ชมมันมีประโยชน์จริงๆแล้วมันเป็นความสุขสนุกสนาน
นี่
แล้วมันสุขมากกว่าเพื่อนตรงไหนตรงที่ว่า
ใส่เข้าไป
มันได้ฟรีไงท่านผู้ชม
ใส่เข้าไป
ความจุมัน 2.5 ลิตรนะครับ ปรับ ความเร็วในการผสมอาหารได้
ใส่เข้าไป
3 ระดับ แล้วก็มีหัวปั่น 2 แบบด้วยกัน และโถก็เป็นสแตนเลสสตีลนะฮะ
ครับ
ครับ
ทนทานใส่เข้าไปทั้งหมดใส่เข้าไอ้ที่ใส่นี่
ครับ แพนเค้ก
ปรึกษาใครบ้างยัง
เขาเตรียมมาให้เราแล้ว
อ๋อเขาเตรียมให้โปรดิวเซอร์เขาเตรียมมาให้
แหมโปรดิวเซอร์เล็กเขาเตรียมมาให้แล้ว
แล้วน้ำตาลนี่ใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
น้ำตาลคงจะไม่หมดมั้งหมดเหรอ
คงไม่ใช่มึงไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
ไม่รู้
หรอกไม่หมดหรอกไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดนะฮะโปรดิวเซอร์สั่นหน้าเลยนะฮะไม่หมด
ไม่เป็นไรสูตรใครสูตรมัน
โอเคครับ พอใส่เข้าไปเสร็จท่านผู้ชมความสนุก
ครับ
ง่ายๆเลย
อยู่ที่นี่ท่านผู้ชมดูเนี่ยปึ๊บ
อ่า
กดตรงนี้ก่อนลงไปนี่นะฮะดูนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
ปึ๊บ
อ่า
เอาละฮะ
อ่า
ครับ
เออ
อ๋อไม่กระเด็นอ๋อไม่กระเด็นด้วยเหรอ
ไม่มีกระเด็นไม่มีกระเด็นไม่มีกระเด็นเพราะว่ามันหมุนนี่ไงมันเป็นเฟืองเห็นไหม
อ๋อไม่มีกระเด็นเหรอ อ๋อเหรอ
เห็นไหม
อ๋อ นี่มันหมุนเนี่ยนะเห็นนะและแทนที่ต้องมานั่งตีแป้งเหมือนคนจน
เอ้ย
ไม่เอา
เออ
เราทำไงเราทำไง
เราใส่เครื่องเลย
ขโมย
เราขโมยเข้ามาไม่ใช่ซื้อมา ไอ้นี่ชอบเล่นตัดมุกผมว่ะเฮ้ย คุณอย่างนี้คุณไหวเหรอ
เขาเป็นคนอย่างนั้นเขาเป็นคนอย่างนั้น
เขาเป็นคนอย่างนี้เหรอ
อาจารย์ เดี๋ยวผมดูให้อาจารย์ไปตอบจดหมาย
10 เครื่องนะท่านผู้ชมนะฮะ
ไปต่อจดหมาย
ได้ไม่เป็นไร
ฟรีๆเลยเนี่ย แล้วมันใช้เวลาน้อยมากในการทำงานและที่สำคัญได้ถึง3ระดับ
อืม
ใช่ครับเนี่ยฮะ
ความเร็ว
ฮะ
นี่นะฮะแบบว่าปั่นเอื่อยๆปั่นพอดีพอดีแล้วก็ปั่นเร็วก็ได้
อ่า ฮะ ครับผม
นะครับพอยังฮะ
ยังครับยัง
ไม่ไปทำงานก่อนนะไป
แล้ว
เออ
ทำงานไปตอบจดหมายก่อน ทีนี้เสียงมันดังขอเปลี่ยน
เสียงมันดัง
เออปิดก่อนปิดก่อน
ไประดับหนึ่งไม่ผมเปลี่ยนไประดับหนึ่ง โอเคครับ
หนึ่งก็ดังนะครับ
หนึ่งก็ดังหนึ่งก็ดังปิดเลยนะฮะโอเคครับ ตอบจดหมายเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมกับเพื่อนๆอยาก
อุ้ยดัง อืม ไม่เอาครับคนนี้
ท่านผู้ชมครับทางรายการจะเหลือพิธีกรคนเดียวในเร็วๆ
พวก
ไม่ดีฮะ
นี้ไม่เอาแล้วไม่เอาด้วยไม่ไหว
ไม่เอาไม่ดี
ใจเย็นใจเย็น
เบื่อจริงตอบอ่านเองก็ได้
ใจเย็นเย็นสิ
เดี๋ยวที่ขออ่านหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ท่านผู้ชมครับเขาเขียน
มาเดี๋ยวยาวมาก
อ๋อยาวยาวยาวไปว่ายาวไปยาวไปโอเคครับ
ยาวไปยาวไปยาวไป
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ผมกับเพื่อนๆยังเป็นชายโสดครับ
ครับ
ครับ
เราชอบคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงกันครับ
อืม
โอ้โหเรื่องผู้หญิงนี่แลกทัศนคติกันยัง
อ่า
แต่ละคนเนี่ยมุมมองประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันไป
ไง อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่ละคนก็อาจจะชอบผู้หญิงสวย
อืม อืม
บางคนชอบผู้หญิงท้วม
อ๋อ
อวบอัน
อ๋อ
ก็แล้วแต่กันไปนะครับ
เออเอาไปเลยไอ้อวบอันเนี่ย
ผมถามเพื่อน
อืม
ผมถามว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเนี่ย เห็นผู้หญิงสวยคิดอะไรวะ
อืม
เฮ้ย
เพื่อนก็บอกอยากจีบว่ะ
อื
หรือไม่ก็เฮ้ยเป็นดาราเปล่าวะ
ม
อ๋อ อ๋อหมายถึงเราคิดอะไร
ใช่ช่วงเด็กๆนะครับพอช่วงวัยรุ่นขึ้นมาผมก็บอกเฮ้ยพอโตขึ้นมาเนี่ย เห็นสวยๆคิดอะไรวะ
เออ
เพื่อนก็บอก เอ้ยมีแฟนแล้วแน่เลยสวยแบบเนี้ย
โอ้
เฮ้ย
ผมคิดอันนี้ผมคิดจริงเวลาเห็นผู้หญิงสวยๆเดินมาผมบอกอย่าไปยุ่งนะมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วเฮ้ยหรือทำศัลยกรรมมาเปล่าวะ
อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้คิดแต่ไอ้มีแฟนแล้วคิด
พอไว้ทำงานเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกเฮ้ยแล้วตอนเนี้ยเห็นผู้หญิงสวยคิดยังไงวะ
อืมอืม
เพื่อนๆบอกเฮ้ย สวยแบบเนี้ยมีผัวแล้วแน่เลย
ว่าย
เออ ไม่รอด
เฮ้ย
ไม่รอด
ไม่รอด
หรือว่า เป็นผู้ชายเปล่าวะ
อ๋อ
ไอ้เพื่อนคุณนี่มันคิดอะไรพัฒนากันไปเรื่อยๆนะโอเค
ใช่เนี่ยฮะเนี่ยฮะเขาบอก
อ๋อพัฒนาการคิดขึ้นไปนะ
พัฒนากันไปเรื่อย
เป็นไปได้หมดเลยนะ
แต่จริงๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ดูยาก
ครับผม แหมเดี๋ยวนี้ ครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านที่ถามมาว่าจริงๆโก๊ะตี๋เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมไม่อยาก ผมขอบอกท่านผู้ชม ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย เครื่องผสมอาหารนะครับ 10 เครื่องนะเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับเครื่องหนึ่งมูลค่า
ครับ
1,250 บาทแจกฟรี 10 เครื่อง 12,500 บาทท่านผู้ชมโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เอาไป 9 เครื่องแล้วก็สมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยอยู่เฉยๆเดี๋ยวเราจับเบอร์เอาไปจ่ายเอง 1 เครื่องอันนี้นะฮะ สุดยอดได้ยังเนี่ยสุดยอดได้ไหนได้ดูให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเดี๋ยวว่า
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วมันมี
เสร็จแล้วเป็นไง ให้ดูหน่อยให้ดูปื๊ด
มันเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะครับ
ได้เปลี่ยนได้ด้วย
อ่ะอีกหัวนึงเป็นลักษณะแบบไหนฮะคุณโกะ
ฮะอย่าเอาไปสิครับ
ไหนอะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่เขาแขวนไว้ข้างตัวคุณเลย
เนี่ยมันมีสองหัวมันแบบนี่ไม่ใช่ให้ท่านผู้ชมดูนิดก่อน
นี่เป็นแบบนี้
เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เราตีออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นไหมแล้วผมก็ถามว่าเอาไปทำแพนเค้กได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ไม่น่า
ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้
ไม่ได้ เพราะเราใส่นมเยอะไป
เราใส่นมเยอะมากเลยนะมันก็เลยข้นคลักขนาดนี้
ใส่นมเยอะไป แต่ไม่เป็นไรเราจะปั่นจนนมแห้งฮะ
เพราะว่าเรามีเครื่องผสมอาหารเป็นของเราเอง
สบายสบาย
ครับผม
ท่านอยากมีเป็นของท่านเองไหมล่ะก็โทรมาซิ พักตรงนี้สักครู่พบกับเฮ้ยอะไรเนี่ย
กินได้เพิ่งทำ
เฮ้ย เนี่ยทำเองเลยนะ
แพนเค้ก
ไม่ได้โกหกไม่ได้มดเท็จบอกแล้วรายการจะไม่โกหกเลยท่านผู้ชมเราทำแพนเค้กนี่เองเราใส่คาราเมลลงไปใส่แล้ว
เอาแต่แล้วเผื่อใครชอบเพิ่ม
โอ้โหนี่อย่างนี้ก็ไม่เรียกเททุเรศจริง ทุเรศ
มันอร่อยไงมันต้อง ฉ่ำๆนิดนึงเห็นไหม
อร่อย
อันนี้ทำเองจริงๆ
อ๋ออร่อย
อ๋อเหรอครับ
อ๋ออร่อย อ๋ออร่อยจริงอร่อยจริง
โปรดิวเซอร์เขาทำอย่างเงี้ยให้คนที่บ้านทานแล้วติดอกติดใจ
โอ้โหอร่อยจริง
นี่อร่อยจริงนะ
อร่อยจริง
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 คาราเมลทำเองนะ
ท่านผู้ชมครับ
คาราเมลทำเองเดี๋ยววันหลังมาสอนวิธีทำคาราเมล
ไม่ใช่ครับ ประกาศปิดก่อน
เฮ้ยอร่อยปิด
ประกาศรับโปรดิวเซอร์เพิ่มเติมหนึ่งที่นะครับเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่ทำอยู่จะลาออก
ไปทำอะไรฮะ
น่าจะไปเลี้ยงสามีที่บ้าน
เปิดร้าน
เพราะว่าแกทำอาหารชักอร่อยขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ
โอ้อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยจริงๆ
นะ
ขอให้ความสุขเป็นของท่านให้ได้เครื่องนี้ไป พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ผัดซีอิ๊วครับ
เฮ้ย กระเทียมเจียวแยกไว้ต่างหาก
มันจะหอมไหมคุณณวัฒน์
ฮะกลิ่นกระทะมันหอม
แต่นี่เคล็ดลับของเขาเนี่ยไม่มีการใส่น้ำปลา
ใช้ซีอิ๊วขาว
ได้เค็มแล้ว
อยู่ที่ร้านไม่มีน้ำปลา
ไม่มีครับมี ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่าครับผม
Hello YouTube
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วยด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
ด้วย
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน